โอเค ก็อันนี้ฮะ ไม่ใช่ประมาณนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายครับ พอพูดยังไม่ทันขาดคำนะฮะ เมื่อคืนครับ กลต.สหรัฐครับ ก็ดอดไปคุยกับ BlackRock อีกแล้วแน่ไปคุยกับ BlackRock อีกแล้ว สังเกตนะ สัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคุยกับ BlackRock นี่คือแบบ officially นะ คือแบบมันมีการเปิดห้องประชุมคุยกันเนี่ย แล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวเนี่ย 2 3 3 ครั้งแล้วนะ เฉพาะ BlackRock เนี่ยยังไม่นับว่าไปคุยกันนอกรอบนอกรอบในที่นี้ก็แค่โทรศัพท์หรือว่าอย่างอื่นเนี่ย อีกเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่จะไปนัดร้านกาแฟนอกรอบเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมีอีกนะฮะแต่ว่าไอเนี่ยประชุมแบบเป็นทางการเนี่ยเมื่อคืนก็เพิ่งจัดไปอีกนะทำให้ผมเริ่มนั่งคิดว่ามันเรื่องอะไรกันแน่นะเนี่ยที่ต้องประชุมอะไรกันหนักๆขนาดนี้นะครับ BlackRock เนี่ยมีสถิติที่สวยงามในการขอ ETF นะครับ578ป่ะถ้าจำตัวเลขไม่ผิด578 ครั้งพลาดแค่ครั้งเดียว ครั้งที่พลาดสุดท้ายก็มายื่นใหม่จนผ่านนะครับแต่ว่าอันนี้สินะน่าสนใจว่าBlackRock จะเสียสถิติเป็น 2 ไหมนะครับกับการยื่นไม่ผ่านครั้งที่2นะฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือแกรี่เกนสเลอร์ท่าทีล่าสุดเมื่อวานเราแปลคำต่อคำเนาะขอบคุณคุณพีทนะครับสำหรับ Super Chat นะเมื่อวานเนี่ย แปลคำต่อคำเลยนะว่า แกรี่คิดยังไง แกรี่ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ Spot Bitcoin ETF เพราะว่าปล่อยให้คณะกรรมการตัดสินไม่อยากจะไป sanction อันนี้ที่แกรี่พูด 2 แกรี่มีการเท้าความถึง คริปโตเคอเรนซีที่ก็ยังติดลบอยู่ในมุมของแกรี่นะว่า non compliant ไม่มาปฏิบัติตามกฎหมายอะไรก็ว่าไป นะก็ ว่าแหละนะว่ามันไม่ดีนะแล้วคริปโตไม่ได้ตัวได้ประเทศนะไม่ควรจะต้องไปสนใจอะไรกับมันมากนะฮะอันนี้ก็ พูดอีกอย่างที่2อยู่ดีก็อย่างที่4นะอยู่ดีก็ข้ามมาที่ศาลจำได้ไหมเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่า ศาลก็ตัดสินมาแล้วนี่เราก็ต้องเคารพอำนาจของศาลนะครับคำว่าตัดสินมาแล้วเราต้องเคารพอำนาจของศาลเนี่ยแกรี่น่าจะหมายถึง ตัว Grayscale นะครับ Grayscale เนี่ยมีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรดี เรื่องของการยื่นขอไอตัว ETF ที่เป็น spot เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วว่าคือมันมีการฟ้องร้องไปแล้วแต่ว่าทางกลต.สหรัฐเนี่ย ปฏิเสธตลอดเลยนะปฏิเสธตลอด Grayscale จะยื่นอีกกี่รอบ approve the future แต่ Spot ไม่ยอม approve นะถ้าใครอยู่ในวงการมาจะรู้เลยเป็นปีๆแล้วไม่ยอม approve ไม่ยอม approve เจ้าแรกที่ยื่นมาตลอด มันก็คือ Grayscale ที่จะยื่นขอเปลี่ยน Spot ไอ้ Bitcoin Trust เนี่ยนะครับ Grayscale Bitcoin Trust เนี่ยกลายเป็น ETF แล้วเราก็กล่าวกันมาตลอดว่าถ้าเปลี่ยนสำเร็จเนี่ยมันจะ พุ่งกระฉูด จน bull run คราวที่แล้วเนี่ยก็มองว่าถ้ามันขอผ่านเนี่ยมันจะขึ้นไปเป็นแสนเลย มันก็ไม่ผ่านนะจน bull มันจบไปแล้วกลายเป็น bear ก็ยังไม่ผ่านนะตอนนี้นะฮะแต่ว่า key เนี่ยหรือคดีพลิกมันพลิกนิดนึงนะครับมันก็เกิดไอตัวใหญ่ๆอย่าง BlackRock เนี่ยที่มายื่นนี่คือข้อที่1นะพวก Fund Manager ตัวใหญ่เข้ามายื่นก็อาจจะมีสะดุ้งบ้างแต่ว่าเหตุผลที่แกรี่ใช้เมื่อวานเนี่ยในการพูดเนี่ยก็คือการบอกว่า ศาลตัดสินไง คือ Grayscale เนี่ยยื่นหลายรอบแล้วไม่ผ่าน Grayscale ก็เลยฟ้องใช่ไหมฟ้องเสร็จปั๊บศาลตัดสินบอก แกรี่ you ผิดนะที่ you ไม่รับพิจารณาเลย you ต้องรับพิจารณานะ แต่ศาลเนี่ยไม่ได้บอกว่าพิจารณาแล้วเนี่ยจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านอันนี้เป็นดุลพินิจของกลตเองนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะถ้าเราตีความตามนี้แกรี่ก็บอกโอเค ผมผิดใช่ไหมที่ผมไม่รับพิจารณางั้นผมก็คงต้องรับนะนี่คือเหตุผลทำให้ แกรี่พูดเมื่อวานนะบอกว่าไม่ต้องห่วงเราจะปฏิบัติตาม สิ่งที่ศาลตัดสินมานะครับคือ authority อะไรต่างๆนะฮะก็ในเมื่อศาลตัดสินว่าเราผิดที่ไม่รับเราก็รับแล้วกันนะแต่ศาลเนี่ยก็ยังมองต่อว่าแต่ศาลไม่ได้บังคับนะว่าแกรี่รับพิจารณาแล้วต้องให้ผ่านนะเพราะว่าแค่รับพิจารณาก็พอนะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีการเทกันหรือเปล่านะว่าตอนจบก็นี่ไงก็รับพิจารณาแล้วพอรับพิจารณาแล้วเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ Fund Manager ชุดแรกนะ8คนเนี่ย มาพอดี ผมก็เลยมองว่าเขาก็เลยต้องเอามาด้วยกันทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง BlackRock เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดนะก็น่าจะหมายถึงคำพูดเมื่อวานที่แกรี่พูดนะว่า ก็ศาลตัดสินมาว่าให้เรารับเราก็รับแล้วนี่ไงไม่ต้องห่วงเราจะทำตามคำสั่งตัดสินเนี่ยอย่างดีแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวดูกันต่อไปแล้วกันนะก็อาจจะนำพามาสู่ความเป็นห่วงไหมนะที่กลต.สหรัฐนี่เดานะเพราะว่ามันเพิ่งมาประชุม ตอนเริ่มต้นนะแล้วก็หลังที่แกรี่ปฏิเสธพอแกรี่ปฏิเสธปั๊บเนี่ย ก็เข้าประชุมเลยนะ BlackRock ก็คงอาจจะเป็นห่วงไหมอาจจะมีความเป็นห่วงเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรดีตัว Coinbase ไหมที่จะทำหน้าที่เป็น custodial ให้กับ BlackRock นะในการทำ Spot Bitcoin ETF แต่ตัว Coinbase เองเนี่ยดันต้องมาโดนฟ้องอะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมาว่ามันคุยอะไรกันนะแต่รู้แต่คุยกันบ่อยเหลือเกินนะฮะประมาณนี้เมื่อคืนก็คุยเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้าจะมีการคุยกันอีกไหมแล้วก็ราคาจะขยับกันอีกไหมนะครับ แกรี่แอบกาวแอบขู่บางทีก็ดูยากเหมือนกันเนาะเดี๋ยววันที่10เนี่ยรู้กันว่ากาวหรือขู่นะครับ ถ้าขู่เนี่ยก็จะได้รู้ไว้ว่าผู้ชายคนนี้ภายใต้รอยยิ้มที่ นะ ผู้ชายฟันสีขาวภายใต้รอยยิ้มฟันสีขาวแบบนี้นะฮะก็ <laughs> โหดร้ายใช้เล่นนะฮะแต่ว่า ถ้าผ่านก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มุกเนี้ยวันที่10เนี่ยแกรี่มามุกไหนนะครับถ้าไม่ผ่านนะผมบอกเนี่ยผู้ชายคนนี้ สุด <laughs> สุดคำบรรยายนะไม่ต้องพูดถ้าไม่ผ่านนะคือผู้ชายคนนี้ <laughs> สุดว่ะ <laughs> ยอม อ่ะประมาณนี้สำหรับตัวของข่าวๆนะครับขอประทานอภัยนะวันนี้ผม สมองเบลอมากนะเพราะมันใช้พลังงานเยอะแล้วก็ ขับรถแล้วก็กลับมาดึกพอสมควรนะครับแล้วก็ ตื่นเช้ามาอ่านข่าวให้นะบางทีก็สมองอาจจะไม่ค่อยครบการวิเคราะห์อาจจะขาดขาดเกินเกินไปบ้างต้องขอประทานอภัยอยู่กันเป็นพันเลยไงฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดหนึ่งนะครับ อยากให้ปรับปรุงรายการยังไงก็บอกได้นะแต่ว่าก็จะฟังแล้วเดี๋ยวก็ลองดูถ้าไหนทำได้ก็ทำไหนทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยไว้นะครับขอบคุณคุณพีทสำหรับ Super Chat นะก็ต้องปล่อยค้างไว้เพราะทำอะไรมากไม่ได้นะฮะ